ยกขึ้นมาลูกหนีตีติดเลยครับเกตชุมพรครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับคู่นี้ครับ น็อกเอาท์ครับ ไม่ได้ครับ เกตชุมพรจับวางไหมครับไม่หนีด้วยครับเกตบอก ใครดีใครอยู่ครับคู่นี้ครับ น้อง ไอสวีทโฮมขึ้นมาลูกนี้ครับไม่อยู่หน้าครับ วางไว้หลังเป้าครับ แต่ดูครับฝีมืออย่างนี้ครับขนาดวางอย่างนี้ยังโดนตีครับท่านผู้ชมครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ตีเขี่ยไปครับน้องเกตครับ นี่ครับอีแกตครับผู้สนับสนุนหลักสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยครับ เสื้อน้องม่อนนี่ครับไทยแลนด์ข้างหลังครับน้องๆเยาวชนคนไหนครับดูครับ ไอดอลของเด็กๆหลายคนครับที่จะติดเยาวชนทีมชาติครับ นะครับนี่เด็กพัทลุงครับ มาตามหาฝันจนเจอครับน้องม่อนครับ ผ่านพี่เค้กได้หรือเปล่าครับโอ้โหลูกนี้ครับ เฉียวครับ เค้กยกขึ้น มาอีกหนึ่งใบตีติดเลยครับ ม่อนพัทลุงยกขึ้นมาลูกนี้ เปลี่ยนไหมครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ ส่งเกตชุมพรครับนี่ครับเหรียญทองแดงครับที่ ประเทศกัมพูเดียนครับหรือกัมพูชาครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ เปลี่ยนครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ นี่ครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับจะมีเปตองมันๆอย่างนี้ ให้ชมทุกวันครับ โอ้โหครับ ทีมมดท่าทรายครับ ตีผิดไป2ใบครับดูน้องไอซ์จะทำอะไรครับ ตีตัดเลยหรือเปล่าครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดครับน้องไอซ์ครับ ไม่มีมือวางเลยครับ สองทีมนี้ครับ ดูครับใช้ลูกตีเป็นลูกวางครับ น้องม่อนยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ นี่ครับ เห็นเสื้อน้องม่อนไหมครับเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นต้องขยันฝึกซ้อมครับ ไอสวีทโฮมตีอีกหนึ่งใบยกขึ้นมาเปลี่ยนครับหมดแล้วครับ เกตชุมพรนี่โดนแน่ครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ เกตชุมพรเหลืออีกกี่ใบครับ ยกขึ้นมาลูกหนีตีติดเลยครับเกตชุมพรครับ เก็บ2แต้มไม่ได้ครับ